อี ซี บี ผลเป็นยังไงบ้างคะพี่บอม
สำหรับ อี ซี บี จริงๆก็ตลาดคาดไว้แล้วกันก็คือคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่สองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
กว่าๆ สองจุดหนึ่งห้า นะครับซึ่งอันเนี้ยก็มันก็ใกล้เคียงกับที่จีนจะชะลอมาตรการควบคุมการส่งออก rare earth ประมาณอย่างน้อยหนึ่งปีซึ่งอันเนี้ยทำให้ ก่อนหน้านี้มีความกังวลมากขึ้นนะเพราะว่า rare earth เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่จีนซึ่งสหรัฐต้องเอาไปเป็นพัฒนาต่อซึ่งอันนี้ก็มีข้อจำกัดในการส่ง rare earth ซึ่งอันนี้เขาก็มีการผ่อนคลายมากขึ้นสำหรับ
อืม
Apple เนี่ยคาดการณ์เนี่ยยอดขาย iPhone โตกว่าคาด iPhone สิบเจ็ด ที่เพิ่งออกมานะครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ What You Need to Know This Week
คุณบ้างในสัปดาห์นี้ครับ
ค่ะ สามประเด็นเกี่ยวกับข่าวสารการลงทุน พร้อมมุมมองการลงทุน และกลยุทธ์แนะนำจากนักวิเคราะห์กองทุนรวมฟิลลิป ปิดท้ายด้วยกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์ ประเด็นแรกสรุปผลการประชุมธนาคารกลางของกลุ่มเศรษฐกิจหลัก Fed อี ซี บี และ BoJ ประเด็นถัดมาค่ะ ประธานาธิบดี Donald Trump พบผู้นำ Xi Jinping ที่เกาหลีใต้ บรรลุข้อตกลงการค้ารอบใหม่ และปิดท้ายด้วยอัปเดตการประกาศงบ Earning ดีกว่าคาด กลุ่ม Mag เซเว่น ยังแข็งแกร่ง Healthcare โดดเด่น เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกค่ะ ก็ถือว่าต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ก็เป็นอีเวนต์ทางการเงินเกี่ยวกับการประชุมของธนาคารกลางเศรษฐกิจหลักๆ ไม่ว่าจะเป็น Fed อี ซี บี และ BoJ ค่ะ ก็ถือว่าประชุมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว อยากให้พี่ป้อมอัปเดตให้ฟังหน่อยค่ะว่าผลเป็นยังไงบ้าง ก็เป็นไปตามที่เราคาดไว้ไหมหรือว่ายังไงคะ
ครับก็พูดถึงเฟดก่อนแล้วกันนะก็คืออันแรกก่อนก็คือมีมติลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะก็คือตามที่นักลงทุนหรือว่าตลาดคาดเอาไว้แล้วนะเพียงแต่ว่าเขาก็มองเอาลุกไปมากกว่าว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเดือนธันวาคมที่จะประชุมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจริงๆตลาดเนี่ยคาดเอาไว้แล้วว่าน่าจะลดนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดดูสปีชของประธานเฟดเขาพูดเนี่ยก็ยังไม่มีท่าทีขนาดนั้นนะเขาก็พูดเหมือนว่ามันยังมีข้อมูลที่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ที่เขาจะสามารถตัดสินใจได้แต่ว่าผลการประชุมเนี่ยมันก็จะมี
ค่ะ อืม
สองท่านที่เขามองต่างกันนิดหนึ่งอะไรบางทีก็จะมีมีเสียงแตกหน่อยๆนะซึ่งอันนี้ก็ต้องติดตามดูเพราะว่าอีกอย่างก็คือเขาไปโฟกัสที่ตัว
อืม
แรงงาน
ค่ะ
การจ้างงานเพราะว่ามันยังมีตัวเลขที่สำคัญก็คือ non farm payroll แล้วก็ unemployment rate ที่ยังไม่ได้ประกาศตั้งแต่เดือนที่แล้วและตั้งแต่เดือนกันยากับเดือนตุลาสองเดือนแล้วเนี่ยทำให้ประธานเฟดเขาเลยยังไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่ยังไม่มีทิศทางแบบฟันโชกขนาดนั้นนะครับ
อืม อืมค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ฝั่งยุโรปกันบ้างค่ะ อี ซี บี ผลเป็นยังไงบ้างคะพี่บอม
สำหรับ อี ซี บี จริงๆก็ตลาดคาดไว้แล้วกันก็คือคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่สองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
กว่าๆ สองจุดหนึ่งห้า นะครับซึ่งอันเนี้ยก็มันก็ใกล้เคียงกับที่เพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อของยุโรปเนี่ยมันใกล้เคียงกับที่ อี ซี บี ตั้งเอาไว้ก็คือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งก็เลยทำให้เขาก็ยังขอดูท่าทีไปก่อนและอีกอย่างก็คือเขาก็มีคาดการณ์ไว้แล้วแหละว่าใน ปีนี้กับปีหน้าเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยจะค่อยปรับตัวลงมาใกล้ๆกับที่ อี ซี บี ตั้งเอาไว้ด้วยนะก็เลยทำให้ อี ซี บี อาจจะยังไม่ยังไม่รีบรีบเร่งในการลดดอกเบี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาลดมาแล้วสาม สามครั้งนะซึ่งอันนี้ก็ตั้งแต่เดือนกลางเดือนกลางปีที่แล้วแหละตั้งแต่เดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบสี่ จนถึง เดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบห้า แล้วเขาก็พอสไว้หยุดไปเลยนะครับ
ค่ะและอีกหนึ่งประเทศค่ะญี่ปุ่น BoJ ค่ะผลเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับ BoJ ก็คงอัตราดอกเบี้ยไว้ตามคาดเหมือนกันนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็จะมี กรรมการสองท่านที่เห็นต่างนิดนึงก็คือเขาเสนอให้ขึ้นดอกเบี้ยนะแต่อาจจะยังไม่ได้เป็นเอกฉันท์ซะทีเดียวก็คือยังค่อนข้างจะก้ำๆกึ่งๆอยู่เพราะว่าประเด็นหลักๆเลยก็คือที่ BoJ เขามองก็คือ การขึ้นดอกเบี้ยอาจจะเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็เขาก็รอดูตัวเลขเศรษฐกิจด้วยจาก นโยบายของ นายกรัฐมนตรีคนใหม่นะคุณซานาเอะที่เขาเน้นก็คือการเงินที่ผ่อนคลายแล้วก็การใช้จ่ายภาคคลังมากขึ้นนะครับซึ่งก็เลยทำให้ทาง BoJ จะมีความระมัดระวังมากขึ้นครับ
จริงๆ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามคาด ก็จะมีในส่วนของ Fed ที่อาจจะต้องประเมินในครั้งถัดไปอีกทีนึงค่ะ อยากให้พี่ป้อมเสริมมุมมองค่ะในเรื่องของถ้า ครั้งถัดไปอะค่ะ ถ้าไม่เป็นไปตามคาดหรือว่าโอกาสที่ Fed อะค่ะจะลดดอกเบี้ยเนี่ยน้อยลงเนี่ยจะกระทบกับตลาดยังไงบ้างอะคะ
ครับถ้าอันนี้ก็คือ Fed เขาก็ดูตัวเลขอย่างที่บอกคือเขาดูตัวเลขแรงงานนะฮะก็คือถ้าเกิดการจ้างงานมันอ่อนลงเนี่ยเขาก็มีท่าทีที่จะปรับลดได้เหมือนกันซึ่งอันนี้ก็ทำให้ตลาดที่สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมันก็จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
กระดีกระด้านิดหนึ่งก็คือจะส่งผลดีกับตลาดที่มีสินทรัพย์ความเสี่ยงนะก็คือเป็นหุ้นหรือว่าจะเป็นหุ้นขนาดกลางนะหรือขนาดเล็กด้วยซึ่งอันนี้ก็จะทำให้ปรับตัวขึ้นมาได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วนอกจากนี้ค่ะนักลงทุนมีประเด็นอะไรที่ต้องติดตามไหมคะ
ครับประเด็นหลักๆเลยก็คืออาจจะต้องดูว่าตัวเลขแหละว่าในสัปดาห์นี้ก็วันศุกร์คือวันศุกร์นะซึ่งก็ต้องดูว่าตัวเลข
อืม ค่ะ
non farm payroll หรือว่า unemployment rate ที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
เขาจะประกาศไหมจะเลื่อนไหมเพราะยังมีประเด็นเรื่องชัตดาวน์อยู่ซึ่งอันนี้ก็อาจจะทำให้ตลาดมีความผันผวนได้เหมือนกันเพราะว่าในสัปดาห์นี้ตลาดก็ไปโฟกัสตรงจุดนี้ละแล้วถ้าเกิดยังเลื่อนอยู่อีกยังชัตดาวน์อยู่เนี่ยอาจจะทำให้มีความผันผวนขึ้นมาได้ซึ่งเราก็แนะนำว่าถ้าเกิดมันย่อตัวลงมาเนี่ยก็
อืม อืม
buy on dip ได้ครับ
ค่ะแล้วสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทั้งยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยค่ะพี่ป้อมมีมุมมองยังไงอืม
ครับสำหรับยุโรปจริงๆแล้วเราก็อาจจะยังไม่ได้ให้น้ำหนักมากเท่าไหร่ยังเป็นกลางอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปดูที่ปัจจัยพื้นฐานของบริษัทจดทะเบียนในยุโรปเนี่ยมันก็มีไม่ได้ดีถ้าเกิดไปเทียบกับสหรัฐเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นแบบดีมากขนาดนั้นซึ่งมันก็เป็นทางเลือก
ค่ะ ค่ะ
เลือกสหรัฐดีกว่าเพราะพื้นฐานดีกว่านะซึ่งแต่ถ้าเกิดยุโรปเนี่ยมันก็มีบาง sector ที่มันดีเท่านั้นเองนะแล้วก็อย่างก็คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะแล้วเหมือนกันก็อาจจะทำให้เราก็เลยมองเป็นกลางส่วนญี่ปุ่นเราไปมองเรื่องจากนโยบายด้วยของทาง BoJ แล้วก็ทาง รัฐบาลญี่ปุ่นด้วยซึ่งอันนี้เราก็เลยมองว่าธุรกิจขนาดกลางถึงเล็กในญี่ปุ่นเนี่ยมีความน่าสนใจครับ
เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ประเด็นที่สองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นประเด็นที่ติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ กับการเจรจาระหว่างสหรัฐกับจีนค่ะ โดยล่าสุดค่ะประธานาธิบดีนะคะ คุณ Donald Trump ค่ะ ก็ได้พบกับผู้นำจีนค่ะ คุณ Xi Jinping ค่ะที่เกาหลีใต้ แล้วก็ได้มีการบรรลุกรอบข้อตกลงการค้ารอบใหม่ด้วยค่ะในกรอบข้อตกลงการค้าค่ะพี่ป้อมมีประเด็นอะไรหรือมีความน่าสนใจยังไงบ้างค่ะ
ครับก็อันนี้เอาเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการลงทุนนิดนึงนะก็คือที่เขาตกลงก็เป็นเหมือนเป็นกรอบเบื้องต้นนะซึ่งอันนี้ก็ต้องดูว่าเขาปฏิบัติตามด้วยหรือเปล่าก็คืออันแรกเลยก็คือ
ค่ะ
จีนจะชะลอมาตรการควบคุมการส่งออก rare earth ประมาณอย่างน้อยหนึ่งปีซึ่งอันนี้ทำให้ ก่อนหน้านี้มีความกังวลมากขึ้นนะเพราะว่า rare earth เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่จีนซึ่งสหรัฐต้องเอาไปเป็นพัฒนาต่อซึ่งอันนี้ก็มีข้อจำกัดในการส่ง rare earth ซึ่งอันนี้เขาก็มีการผ่อนคลายมากขึ้นนะ
อืม ค่ะ
แล้วต่อมาก็คือจีนเนี่ยก็จะกลับมาซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งอันนี้หลังจากที่เขาหยุด นำเข้ามานานมากซึ่งเขากลับมาซื้อแล้วนะฮะแล้วก็ต่อมาก็คือสหรัฐลดภาษีจีนบางรายการก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนพักรบชั่วคราวนะก็คือก่อนหน้านี้เขามีสิบบวกสิบก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเขาใช้ทำตามนี้นะแต่ถ้าเกิดไม่ได้ทำตามเนี้ยก่อนหน้านี้คือโดนไปประมาณ สามสิบสี่บวกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ
อืม
สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็จะสูงนะ
ถือเยอะอืม
ก็ปรับลดลงมาเป็นสิบบวกสิบเป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะซึ่งอันนี้ก็ระงับแผนเก็บภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้นะซึ่งอันนี้ก็ต้องติดตามดูนะครับแล้วก็ต่อมาสหรัฐยกเลิกบางข้อจำกัดผ่อนปลนข้อจำกัดในการส่งออกชิปขั้นสูงอันนี้สำคัญนะเพราะว่าจีนเขาก็ มีความต้องการเหมือนกันเพราะว่าก่อนอันนี้คือจริงแม้ว่าจีนจะพึ่งพาตัวเองได้ผลิตชิปเองได้แต่ว่าชิปขั้นสูงเนี่ยยังเข้าถึงไม่ได้แล้วก็สุดท้ายจีนอนุมัติขายกิจการ TikTok สหรัฐซึ่งอันเนี้ยก็อยู่ที่กลุ่มทุนละว่าเป็นกลุ่มทุนไหนที่ทางรัฐบาลสหรัฐอนุญาตให้เข้าไป take over TikTok สหรัฐได้ครับ
ค่ะแล้วผลการเจรจาค่ะที่ออกมาเรามีมุมมองกับข่าวนี้ยังไงบ้างจะช่วยลดความผันผวนของตลาดหรือเพิ่มความน่าสนใจกับตลาดหุ้นจีนได้ไหมคะ
ข้อตกลงเบื้องต้นเนี่ยก็ทำให้เอาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ
ค่ะ
เป็นการผ่อนคลายในระยะสั้นนะแต่ว่าเราก็ยังมองว่าประเด็นพวกนี้มันก็ยังมีอยู่แหละเพราะว่ามันก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงได้เป็นรายวันเพราะจริงๆอย่างที่เขาประกาศมาเนี่ยมันยังไม่เป็นทางการนะฮะซึ่งอันนี้ต้องดูว่าการประกาศเป็นทางการเนี่ยเมื่อไหร่แล้วก็ดีเทลมีรายละเอียดอะไรบ้างอันนี้ก็ต้องติดตามดูนะครับ
อืม อืม ค่ะก็จีนก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีข่าวดีต่อเนื่องอย่างสัปดาห์ที่แล้วก็ที่เราอัปเดตกันก็จะมีประเด็นในเรื่องของการประชุม Fourth Plenum ของจีนที่เป็นเกี่ยวกับแผนเศรษฐกิจในห้าปีข้างหน้าค่ะแล้วก็มารอบนี้ก็เป็นการเจรจาการค้ากับสหรัฐที่เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นตอนนี้ค่ะเรามีมุมมองเกี่ยวกับตลาดหุ้นจีนยังไงหรือมี
ห้าปี
sector ไหนที่น่าสนใจบ้างคะพี่ปอม
ครับก็ต่อเนื่องจากที่เขาประชุม The Fourth Plenum นะที่เขาเน้นก็คือหลักๆเลยก็คือ
ใช่
เอ ไอ Infrastructure แล้วก็ Semiconductor ซึ่งเราก็เลยมองว่าหุ้นจีนขนาดใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้าง พื้นฐานของ เอ ไอ ของจีนเนี่ยก็มีความน่าสนใจ ซึ่งเราก็เน้นแบบ หุ้นจีนที่เป็น tech ขนาดใหญ่แล้วก็แบบกระจุกตัวนะครับ
ค่ะก็ถือว่ากลุ่ม tech ก็คือยังมีความน่าสนใจต่อเนื่องสำหรับคนที่มีหุ้นของ tech สหรัฐอยู่แล้วก็จีนก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกก็ถือว่าเป็น satellite port ได้ไหมคะพี่ป้อม
ใช่ก็เลือกเป็น
อืม
satellite port ได้ก็คือเหมือนเป็นก็คือ core เนี่ยก็ยังเป็นสหรัฐอยู่แล้วก็
อืม
tech ตัวใหญ่ของสหรัฐอยู่ แต่ว่าเป็น satellite ก็คือเป็น tech จีนได้
อืม ปิดท้ายกันด้วยการประกาศงบของบริษัทจดทะเบียนในไตรมาสสามค่ะก็ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมบ้างหรือว่าประกาศไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่บอม
ครับก็หลักๆเลยก็ประกาศโดยรวมนะฮะสำหรับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ละที่เขาประกาศออกมาก็คือเกินครึ่งละนะก็
อืม
โดยผลรวมแล้วเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ย แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากที่เขาประกาศมาแล้วเนี่ยรายงาน อี พี เอส สูงกว่าคาดนะแล้วก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง ห้า ปีด้วย แล้วก็ย้อนหลัง ห้า สิบ ปีด้วย ก็คือเติบโตต่อเนื่องเลยนะโดยเฉพาะ แปด ในกลุ่มอุตสาหสิบเอ็ด อุตสาหกรรมเนี่ยเขาน่าจะเติบโตเลยนะกำไรปีต่อปีเนี่ย year on year เนี่ยดีหมดเลยนะฮะแต่ว่าอาจจะมีสามกลุ่มอุตสาหกรรมที่กำไรลดลงก็คือกลุ่มบริหารบริการสื่อสารครับซึ่งอันนี้อาจจะยัง โตน้อยหน่อยกำไรลดลงนะฮะซึ่งอันนี้ก็แต่แนวโน้มเนี่ยตลอดทั้งปีเนี่ยเขาคาดกันว่า earning เนี่ยจะเติบโตประมาณ สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ
ค่ะแล้วบริษัทที่ประกาศออกมาล่าสุดค่ะมีบริษัทอะไรบ้างคะ
ครับก็อัปเดตครับนะก็คือกลุ่ม Mag เซเว่น นะก็คือตัวใหญ่เลย ห้า บริษัทเลยนะซึ่งอันนี้ก็ตลาดจับจ้องอยู่แล้วนะซึ่งอันนี้ก็หลักๆแล้วเนี่ยทั้ง Alphabet แล้วก็ Microsoft เนี่ยรายงานผลประกอบการเนี่ยออกมาค่อนข้างจะดีทั้งคู่เลยนะโดยเฉพาะ Alphabet เนี่ยได้แรงหนุนจาก Google Cloud ที่โตนะแล้วก็ส่วน Microsoft เนี่ยก็โตใน Data Center ด้วย ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันนะแล้วก็ส่วน Amazon ก็ดีกว่าคาดด้วยรายได้ในกลุ่ม Cloud เนี่ยก็โตด้วยเหมือนกันนะส่วน Apple สำหรับ Apple เนี่ยคาดการณ์เนี่ยยอดขาย iPhone โตกว่าคาด iPhone สิบเจ็ด ที่เพิ่งออกมานะครับแต่ว่าจะมี Meta ถึงแม้ว่างบจะดีแล้วก็ Earning ก็ดีด้วย แต่ว่า หุ้นปรับตัวลงมาค่อนข้างจะเยอะเพราะผลจากมีการค่าใช้จ่ายภาษีพิเศษเพิ่มขึ้นมาครับ
ค่ะแล้วอย่างกลุ่ม Healthcare ค่ะที่เรามองว่าน่าสนใจด้วยค่ะมีบริษัทไหนประกาศมาเพิ่มเติมไหมหรือว่าเป็นยังไงบ้างคะผล
ครับสำหรับกลุ่ม Healthcare ก็ สอง บริษัทตัวใหญ่เลยก็คือ United Health อันแรกก่อนนะก็คือรายงานเนี่ยกำไรออกมาดีกว่าคาดจากการควบคุมต้นทุนได้ตามเป้าแล้วก็แม้ว่า ส่วนต้นทุนทางการแพทย์เนี่ยยังสูงอยู่แต่ว่าก็สามารถควบคุมได้อยู่นะฮะแล้วก็ส่วน Eli Lilly อันนี้ก็คือโตทั้ง อี พี เอส แล้วก็รายได้นะซึ่งอันนี้ก็เป็นผลมาจากการอนุมัติผลิตภัณฑ์ยาใหม่ๆนะแล้วก็ผลการทดลองยา รุ่นใหม่ๆด้วยที่มันออกมาเขาน่าจะเป็นไปในทิศทางบวกครับ
ค่ ก็ถือว่ากลุ่ม tech อย่าง Mag เซเว่น ก็ถือว่ายังคงแข็งแกร่งอยู่ Healthcare นี่ก็ถือว่ายังเติบโตได้อย่างโดดเด่น ภาพรวม Earning Earning ก็ถือว่าดีกว่าคาดเลยทีเดียวค่ะ ก็ถือเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ตลาดขับเคลื่อนไปได้ดี แล้วแบบนี้เรายังคงแนะนำในส่วนของหุ้นขนาดใหญ่คุณภาพอยู่เหมือนเดิมไหมคะ หรือว่ามี sector อะไรที่น่าสนใจในช่วงไตรมาสสี่นี้บ้างคะ
ครับเราก็ยังให้หุ้นขนาดใหญ่แล้วก็หุ้น tech ขนาดใหญ่เนี่ยเป็น core port อยู่นะแต่ว่าเราก็มีช่องก็คือเปิดหา
ค่ะ
เพราะว่ามันติดเรื่องราคาอย่างเดียวเพราะจริงๆก็คือปัจจัยพื้นฐานดีแล้วก็กำไรเติบโตได้โตกว่าคาดด้วยแต่ว่าติดที่ราคาที่มันขึ้นมาค่อนข้างจะสูงเราก็เลยมองหา
ใช่
เกี่ยวข้องกับ tech หรือว่าเป็นเกี่ยวข้องกับ
อืม
เอ ไอ Infrastructure เนี่ยที่มีความน่าสนใจนะซึ่งอันนี้ก็แล้วก็ราคายังไม่ได้สูงขึ้นมาเท่าเทียบเท่ากับกลุ่ม
ค่ะ
tech ขนาดใหญ่ซึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นแบบพลังงานนิวเคลียร์นะฮะซึ่งอันนี้ก็มีมีส่วนเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม
อืม
Ecosystem ของ เอ ไอ ด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้คือเข้าลงทุนได้เลยไหม หรือว่าต้องรอระดับราคาอะไรไหมคะพี่ป้อง
ครับก็สำหรับ หุ้นขนาดใหญ่ก่อนอันนี้อาจจะต้องรอนิดนึงนะที่บอกก็คือราคามันขึ้นมาเยอะละก็คือ
อืม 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 ค่ะ
buy on dip ได้รอย่อนะครับส่วนที่เป็นกลุ่มพลังงานนิวเคลียร์นะก็อันนี้ก็สามารถทยอยสะสมได้ครับและในสัปดาห์นี้แล้วก็มีงบให้ติดตามด้วยเหมือนกันก็คือกลุ่มถ้าเกิดบริษัทในสหรัฐก็จะเป็น Qualcomm Palantir เอ เอ็ม ดี หรือว่ากลุ่มใหญ่ก็คือ Pfizer นะฮะแล้วก็จะมี ประเทศอื่นๆด้วยอย่างเช่นในอังกฤษก็คือ AstraZeneca เป็นกลุ่ม Healthcare ด้วยเหมือนกันนะแล้วก็จะมี Nintendo ของญี่ปุ่นแล้วก็ Itochu ด้วยนะส่วนอินเดียก็จะมีมหินทราซึ่งอันนี้ก็เป็นบริษัทที่ผลิตรถยนต์ของอินเดียนะครับซึ่งอันนี้ก็จะต้องดูงบเหมือนกัน
เคาะกองทุน Pick Fund ประจำสัปดาห์
กองทุน Pick Fund ประจำสัปดาห์นี้กองแรกก่อนเลยก็คือสำหรับคนที่อยากกระจายการลงทุนมีความเสี่ยงไม่อยากไม่อยากให้รับความเสี่ยงมากจนเกินไปแต่ก็เน้นแบบสินทรัพย์ที่มีทั้งเป็นหุ้นแล้วก็ตราสารหนี้แล้วก็สินทรัพย์ทางเลือกนะก็คือ เค ดับเบิลยู พี Speed อาร์ เอฟ นะซึ่งอันนี้ก็เป็น อาร์ เอฟ ด้วยนะเป็น Tax Saving ด้วยสำหรับคนที่เน้นก็คือลงทุนเป็น core port ได้นะครับกองต่อมาสำหรับคนที่ มี tech ตัวใหญ่อยู่แล้วแล้วก็อาจจะมองหาหุ้น tech ขนาดกลางๆด้วยก็จะเป็น ยู ยู เอส Tech นะซึ่งอันนี้เขาก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาลงทุนใน tech ตัวขนาดใหญ่อยู่แล้วในสหรัฐนะส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็เปิดช่องเข้าไปลงทุนใน tech ขนาดกลางได้นะครับ และสุดท้ายกองที่สามนะก็คือสำหรับอย่างที่พูดแล้วก็คือก่อนหน้านี้เรามีพูดถึงเทคโนโลยีจีนแล้วก็ tech จีนเอาไว้นะสำหรับคนที่เน้นก็คืออยากได้ tech จีนที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ แล้วก็จะเป็นกอง Mega สิบ เอ ไอ China แล้วก็มีที่เป็น อาร์ เอฟ ด้วยนะซึ่งอันนี้เขาก็เน้นลงทุนแบบกระจุกตัวแล้วก็มีหุ้น tech จีนที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ประมาณสิบตัวเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่เน้นเป็น Satellite Port ได้ครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการลงทุนสามารถติดตามรายการ What You Need to Know This Week ได้ที่ช่องทาง YouTube PhillipCapital Thailand เว็บไซต์ Phillip Capital แอปพลิเคชัน Pocket และ Phillip Fund Supermart Plus และช่องทาง ไลน์ Official Investor Room at sign Phillip ดี ซี เจาะลึกโอกาสและความท้าทายในไตรมาส สี่ กับ Market Playbook ครบทุกมุมมองและกลยุทธ์การลงทุนมีให้ดาวน์โหลดแล้ววันนี้